เป็นคนสังหารจุดโทษคนสุดท้าย โอ้โห น้ำตาแห่งความดีใจเป็นไงบ้างความรู้สึก
อย่างแรกมันรู้สึกตื้นตันนะครับ และอย่างน้อยเราก็เป็นส่วนน้อยๆของขอนแก่นยูไนเต็ดที่ทำให้เขาเป็นประวัติศาสตร์ของสโมสรขึ้นไปเล่นฟุตบอล Thaileague ได้ครับ
เราพาเขาขึ้นแล้วหมด เอ่อเรียกว่าไง โล่งแล้ว
ครับ
ความสบายใจอนาคตอนาคตของตัวเองคิดว่ายังไงต่อครับ ในทางของตัวเอง
ก็อย่างแรกก็กลับไปซ้อมชุดใหญ่ครับก็ดูว่าเขาจะใช้หรืออยู่ในแผนการนำทีมหรือเปล่า ถ้ายังไงก็อยู่ที่ผู้ใหญ่ก็ตามผู้ใหญ่หมด
ประสบการณ์ T2 ปีนี้เราได้อะไรบ้างครับ จากฟุตบอลเยาวชนทีมชาติขึ้นมาสู่อาชีพจริง ๆ ของ T2
มันต่างกันความละเอียดอะครับ มันฟุตบอล T2 เขาละเอียด บอลอาชีพเขาแบบฟุต speed ฟุตบอลมันในนี่บอล speed มันเร็วกว่าบอลนักเรียนครับ ด้วยความเก่าที่เขามีค่อนข้างมากอะครับ
อืม ปรับตัวได้ไหมครับ
มันก็นัดแรกเราก็รู้สึกตื่นเต้นครับ ตอนพอได้ลงสักสองสามแมตช์เราก็เริ่มโอเคครับ
โอเค ฝากแฟนอยากพูดอะไรถึงแฟนบอลขอนแก่น
ขอบคุณแฟนขอนแก่นยูไนเต็ดทุกท่านนะครับ ที่ติดตามทีมขอนแก่นและในตัวผมผมก็ขอขอบคุณทุกการต้อนรับตลอดไอ้สองสี่เดือนห้าเดือนที่ผ่านมาก็ขอบคุณมากครับ ไว้มีโอกาสร่วมงานกันอีกครั้งครับ
ครับ แฟนชลบุรีกำลังมองเราอยู่ ดูเราลงเล่นอาชีพ ปีหน้าต้องกลับไปหาแฟนชลชลบุรีอยากพูดเลยครับ
ก็ถ้ามีโอกาสไปณจุดนั้นก็อยากฝากเนื้อฝากตัวว่าผมจะทำเพื่อชลบุรีให้เต็มที่ที่สุดครับ